สวีดัสสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jason Young Channel นะครับ วันนี้ที่ผมจะมาสอนการเล่นฮายาเตะ สาย jungle นะครับ หรือว่าสายป่านั่นเองนะฮะ แล้วผมก็จะบอก item rune พลังแฝงให้ทุกคนดูนะครับ แต่ก่อนจะเข้าไปรับชม คลิปในเกมนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ โอเคครับผมมาเริ่มที่ item กันเลยนะฮะ item สำคัญอยู่แล้วเล่นป่าครับต้อง สายป่าต้องมีของฟาร์มอยู่แล้วนะครับผม ต้นเกมผมจะออกเป็นในนี่ก่อนนะ Stormy Bow เสร็จปุ๊บ เป็น นี่เลยครับ เป็นรองเท้าตีไวครับ แล้วผมยังไม่ขึ้นเป็นธนูใหญ่นะ ผมยังไม่ออกเป็น Firestorm Bow นะ ผมจะมาออกเป็นไอ้นี่ก่อนครับ เป็น Slick Sting ก่อนนะ แล้วก็ออกอันนี้ก่อนได้ Tempest Blade แล้วก็เป็น Slick Sting ฮะ แล้วค่อยกลับไปเป็นในนี่นะ Firestorm Bow มันจะได้ความเร็วโจมตี 150 ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ ซึ่งมันจะทำให้ฮายาเตะ ด้วยความที่ฮายาเตะมันต้องการความเร็วโจมตีอยู่แล้ว คือความเร็ว 150อะคือ ความเร็วสูงสุดในการตีแล้วนะ มันจะทำให้ต้นเกมอะเล่นง่ายขึ้นฮายาเตะนะ แต่ก่อนอาจจะเล่นเป็นไอ้นี่นะ แต่ก่อนอาจจะออกเป็นคิ แต่เดี๋ยวนี้ ต้องออกเป็นไอ้นี่นะ Slick Sting ผมไปดูหลายๆช่องมาแล้ว หลายๆคนเขาเล่นกันแล้วเขาออก Slick Sting ก่อน มันจะทำให้ตีไวมากขึ้น แค่มี Firestorm Bow เนี่ยมันก็ damage ก็ ความเร็วโจมตีก็เกือบตันแหละ มีของ ความเร็วโจมตีมี item ความเร็วโจมตี3ชิ้นเนี่ยก็คือ150แน่ๆอยู่แล้วครับ ชิ้นต่อไปชิ้น4ผมก็จะออกเป็นฟรีครับผม เราเล่นนะ เราเล่นสายนี้เรา มาเล่นสาย damage ล้วนอยู่แล้ว ออก Feral Tooth เลยครับ หรือไม่มันมีอีกสายหนึ่งแบบ เจอ fighter เจอ assassin เยอะๆแบบล้วงเก่งๆนะ จะออกเป็นในนี้ก็ได้นะ เป็น Frost Cape อะไรอย่างเงี้ย Frost Cape แล้วก็เฮียวกาเอทอย่างเงี้ย เอาไว้ถึกๆ slow slow หน่อย แต่ผมจะเล่นสาย damage ผมจะเล่นสาย damage ล้วนเลยนะ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะผมเป็นเกาะเกิดครับผม แต่พอ late game ก็เปลี่ยนเป็นเคียว เปลี่ยนเป็นเคียวก็ได้นะ เวลาเราใช้เกาะเกิดตายปุ๊บ เราก็ขายซื้อเคียวทิ้งไว้แล้วก็ขายเกาะเกิดแล้วก็ซื้อเคียวฮะ มันแบบกันอมตะได้2ครั้งอะไรอย่างนี้โอเคครับเราไปดูเรื่องพลังแฝงดีกว่า พลังแฝงผมเล่นเซตนี้ครับเซตตายเกิดเน้นแรงอยู่แล้วนะ ไอเทมไอพลังแฝงสีฟ้าอันแรกผม ใช้เป็น Recovery ครับ หรือใครจะใช้เป็นในนี้ก็ได้นะ Mark of Frost เงี้ย เอาไว้แช่แข็งแบบจังหวะแบบสวยๆเงี้ยแต่ผม เน้นเพิ่มเลือดไงโอเค พลังแฝงสีฟ้าอันที่2ผมใช้เป็น Gunslinger อยู่แล้วนะ สายป่า Gunslinger อยู่แล้ว แล้วก็เป็นตายเกิดครับผมส่วนสีแดง ผมจะใช้เป็น Devourer นะ คิวแล้วได้เลือด เวลาคิวหรือช่วยเหลือเพื่อนก็ได้เลือดเพิ่มมา 9% นะ มานานี่ตัวมันไม่ใช้มานาอยู่แล้วตัดทิ้งไป เราเอาพลัง เราเอาไอ้นี่ไง ได้เลือดคืนอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่ไฟนานๆแล้วก็อันที่2สีแดง เป็น Deadly Claw นะเพิ่มพลังโจมตีครับผมโอเค ดูเรื่อง rune นะ rune สำหรับฮายาเตะป่าผมเซตไว้แล้ว ฮายาเตะป่าหากัน นี่ครับ Rampage 10ครับ Rampage 10ไปเลย คือถ้าจะเล่นป่าต้อง Rampage เท่านั้นนะเพราะ late game มันจะยิงคีแบบว่า คีทู เป็นคีขาวอะ late game นี่ยิงเป็นพันเลยนะ true damage เป็นพันนะ900 800 800 900 1,000ขึ้นแน่นอนนะ แล้วก็สีม่วงเป็นสปิริตครับผม สีเขียวเป็น Dragon Claw ครับผม แต่ถ้าเลนนะเลนผมแนะนำนะ เป็น Awake เท่านั้นนะสีแดงนะ เพราะมันต้องการพลัง เอ้ยจะพลังโจมตีอย่างเดียวเลย มันต้องการความเร็วโจมตีเท่านั้นนะถ้าเล่นเลน มันต้องการให้ความเร็วโจมตีให้ครบ150นะ ซึ่งอย่างถ้าเล่นป่าเงี้ย มันใช้ rune Rampage อ่ะ มันเน้นคีไง เล่นป่ามันมี item ฟาร์มเป็น ความเร็วโจมตีอยู่แล้วเป็น Firestorm Bow อยู่แล้วงั้นมันเลยไม่ต้องใช้ rune Awake นะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ rune item พลังแฝงของฮายาเตะป่า งั้นเราไปรับชมในคลิปกันเลยครับผม ก็โอเคครับเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนฮายาเตะ สายป่านะครับ ว่าเล่นยังไงนะฮะ จริงๆต้นเกมมันต้องมีคนมาช่วยฟาร์มมันจะดีมากเลยนะแต่ ตอนนี้ที่ผมเล่นผมฟาร์มคนเดียวเลยฮะ น่าจะฟาร์มคนเดียวนะ ถ้ามันไม่มีใครมาป่วนเนี่ยมันก็โอเคมันก็ฟาร์มได้ถึงจะ เลือดมันอาจจะเสียไปเยอะหน่อยแต่ถ้ามีคน ตัวป่วนต้นเกมอารัมมาหลอกเงี้ยฟาร์มไม่ได้นะฮายาเตะต้นเกม มันโดนเวทป่าง่ายมากเลย ก็โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็สามารถ จ่าย skill 2กองได้นะฟาร์ม2กองได้ เนี่ยฟาร์มแค่เนี้ยไม่มีคนมาช่วยเลือดแป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้ว มันก็จะประหมดมันก็จะจบประมาณ50กว่าวิเนี่ยโอ้โหเกือบ1นาทีแล้วแค่2กอง ก็ไม่เป็นไรคือฮายาเตะต้นเกมมันไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วมันต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะฟาร์มยับยับเลยฮะ ก็3กองแล้วจะไปแท็กกลางแต่จะทันหรือเปล่า ทันอยู่นะ ได้ประมาณ2ตัว อันนี้ ทีมเล่นดีฮะ ลิกเตอร์ first blood แล้ว ถ้าทีมเล่นง่ายอย่างนี้เราก็เล่นสบายฮะเราเป็นป่าถ้า ทีมเล่นเป็นยืนเลนกันได้ป่าก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วยนะก็เล่นก็สามารถแบกได้ด้วย แต่นี้ร่างโดนเนี่ย ผมจะออกเป็น ธนูฟาร์มชิ้นที่2ก่อนนะแล้วเราก็ไปขึ้น รองเท้าตีเร็วเลยนะ ฟาร์มเสร็จปุ๊บเลือดครึ่งหลอด จังหวะนี้เราเห็นเขาบวกกันอยู่เรา ulti เขาไปได้เลยนะ ได้ kill เลยครับเรียบร้อย skill ต่ออันนี้น่าจะไม่ได้ละ ก็กลับไปฟาร์มต่อเราก็เล่นเหมือน เราเล่น carry ป่าเราพยายามหาเงิน ให้เยอะๆนะเล่นป่าต้องรวยนะถึงจะแบกได้ ฟาร์ม2กองบนแท็กกลางแล้วก็ฟาร์ม3กองล่างแล้วก็ไปหาแท็กเลนเอานะ คือไปอยู่ตรงไหนถ้าให้มันได้ต้องให้ได้ตังค์นะ ฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็ผมลืมบอกนะฮายาเตะช่วงต้นเกมมันจะโดน nerf เรื่องการทำ damage กับ creep ป่านะเบาลง เหมือนคาเฟนี่เลย ถ้าเกิดมัน ตีแรงเหมือนฮีโร่ทั่วไปมันจะฟาร์มเร็วมากเลยนะเพราะมันเป็น true damage เห็นปะ มันจะโดน nerf punish ไปนะ เนี่ย punish ลำดับที่2เนี่ยอันที่2เนี่ยเป็น ตอมมี่โบมันต้อง1,000 กว่าแล้วนะนี่เหลือ980เองเนี่ยเห็นไหม เนี่ย1,076มันโดน nerf ไป ถ้าใช้ไปแล้วอ่ะมันน่าจะกลับมาเป็นเท่าเดิม1,000 กว่าแต่ถ้ายังไม่ใช้อ่ะมันจะโดนลด เมื่อเราตี creep ป่านะฮะ ก็ให้ทีมเขาเล่นกันไปแล้วก็ฟาร์มกัน คือต้นเกมอ่ะถ้าเราทำอะไรไม่ได้เน้นฟาร์มดีกว่า ฟาร์มหาเงินดีกว่าเราไป ช่วยเขาก็ตายมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ชิ้นต่อไปเดี๋ยวผมจะออกไปนี่นะฮะสลิกสติง ฟาร์มอย่างเดียวเน้นฟาร์มหนักๆนะ ฮายาเตะมันจะ เก่ง ประมาณเวล8อ่ะหรือประมาณ4นาที หลัง4นาทีไปอ่ะเพราะมันเป็นตัวกลางเกม late game ไง ต้นเกมมันอ่อนนะฮะ แล้วก็หาเดินหาฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม เดินมาโดนยิงฟรีเลย เราก็ไปแท็กกลางนะ ต้นเกมไม่มีอะไรฟาร์มอย่างเดียว ฟาร์มยับยับ ผมชอบนะ มันเหมือนมันเก่งนะ ฮายาเตะป่าเนี่ย มันเป็นที่ตัวที่สามารถ ถ้าเจอฝั่งโน้น แท้ง2ตัว fighter แบบช้าๆอะไรเนี่ย ฮายาเตะกินขาดเลย เพราะมันต่อให้เป็นตัวแท้งเป็นทงเป็นเทนแท้งเงี้ย มันเป็น true damage ไง มันไม่สนเกาะอยู่แล้ว และด้วยความที่ฮายาเตะป่าด้วยมันคีแบบ คีขาวแรงมาก late game นี่คีเป็นพันเลยนะ คีขาวเป็นพันเลยนะ คือยิง ulti เข้าไปครับ อันนี้บวกกัน หาย ไอ้นี่ ไอ้จังหวะเนี้ย ผมคิดว่าผมน่าจะฆ่ามันได้โดยที่ผมไม่ตายนะ แม่งโดนสวนกลับตายเลย คือ ต่างคนต่างคิวกัน ด้วยความมันเป็นคีล่าไง จริงคีล่าเกมนี้เล่นดีนะ แต่เหมือนทีมไม่ค่อยเอาอะ เขาเลยนั่นสู้เราไม่ได้มั้ง แล้วมีช็อตหนึ่งแบบคีล่าได้ kill เยอะด้วย ผมก็ได้ไป shutdown เขาเนี่ย เงินนำเลย และ Hayate เป็นฮีโร่ตัวเดียวนะ ที่สามารถเช็คพุ่มได้ มี Hayate Sense เนี่ย passive เอ้ย skill 2 เป็นฮีโร่ตัวเดียวในเกมนะที่สามารถเช็คพุ่มได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ skill เข้าไป แต่มันก็ไม่ได้ระยะ ไกลขนาดนั้นนะ มันก็ระยะใกล้แหละ ถ้าบางที เขาแบบ flicker เข้ามาใส่เราเนี่ย เราก็หลบไม่ทันเหมือนกันนะ แล้วก็ยืนเลนมันเป็นตัวที่ สามารถยืนเลนได้ตัวคนเดียวนะ สามารถ เพราะมันเป็นมี skill เคลียร์ creep ไง ดาวกระจายไป ชุด2ชุดเคลียร์ creep ก็หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรากลับมาสู่ป่ากันนะ ให้เตะป่า อันนี้ผม ออก Select String แล้วผมจะกลับไปออกเป็น ไฟสตอมโบต่อนะ มันจะได้ความเร็วโจมตีครบ150 มันจะเล่นง่ายมากเลยต้นเกม วันนี้ไม่มีใครเอามังกรเราก็เอานะ เป็นตัวที่เอา object ไวมากทั้งมังกรทั้ง Dark Slayer เนี่ย อย่าง Dark Slayer ดาวกระจาย2ชุด ulti หายเลย Dark Slayer แป๊บเดียว อันนี้ เราไม่กล้าเข้าไปนะ เดี๋ยวเขา ulti สวนเรา คือไม่ชัวร์ไง เราก็เล่นชัวร์ๆไว้ก่อน เนี่ยเราก็เล่น คือถ้าต้นเกมเราเล่นสบายใช่ไหม มันก็จะเล่นง่าย ได้ผลพลอยได้ไปด้วย late game ก็ สบายหนักกว่าเดิม เนี่ยมันยิงไวมากเลยนะ มี item ตีไว3ชิ้นนี่คือแบบ ก็สบายแล้วฮายาเตะ คือมันแบกได้อะ เล่นฮายาเตะป่า แบกง่ายมากเลย โดนส่ง มันตัวที่มันแพ้ก็น่าจะเป็นพวกอุ้ยเจ็บ อันเนี้ย พวก ตัวจับอะไรพวกอลิสเตอร์พวกอัลลัมอะไรพวกเนี้ยมี skill stun เยอะๆเวลาเรา ulti เข้าไปแล้วโดนขัดโดนอะไรก็เรียบร้อยแล้ว ulti มันก็ คุณนายบิดได้ไม่นานอ่ะ อันนี้เลือดน้อยแล้วกลับบ้านก่อนนะ ตอนนี้เหมือนคีล่านี่กำลังพังงาดเลยนะ คิวยับยับเลย แต่เดี๋ยวเรามาดูนะว่า late game เราจะพลิกกลับมาได้ตอนไหนนะ ต้นเกมกลางเกมแล้วก็โดนไปก่อน แต่ด้วยความที่คีล่ามัน ได้ kill แต่คนอื่นไงมันไม่ได้ kill ผมอะ ผมก็เลยมีเงินที่จะพอที่จะสามารถแบกได้อะ เดี๋ยวผมจะให้ดูจังหวะช็อตเอา Dark Slayer สามารถเอาคนเดียวได้เลยนะ Hayate true damage ยิงเข้าเต็มๆอยู่แล้ว ผมเล่น Hayate ผมเล่นสาย damage ล้วนนะไม่มีออกฟอสคง Frost Cape เลยนะ ถ้าเกิดจะออก Frost Cape ก็เล่นแบบ เจอพวก assassin แรงๆพวกล้วงยับๆเงี้ย เอาไว้มากัน ถึกได้หน่อยได้เลือดหน่อย ได้ยืนได้หน่อย ตอนนี้ก็ true damage 600 700 แล้ว ถือว่าแรงนะ ถ้าเป็นยืนเลนนี่ประมาณ ถ้าเทียบกับยืนเลนนะ ของประมาณ 4-5 ชิ้นแล้วนะ อันนี้แค่ มีเนี่ย ได้ Slick Sting เองนะ ยังไม่ได้คีย์เลยนะ ไอเทมตีไวได้ ธนูฟาร์มรองเท้าตีเร็ว Slick Sting ก็ true damage 600 700 แล้ว คือเนี่ย แล้วก็พอมี Slick Sting คีเนี่ย คืออันนี้เป็น key item หลักของ Hayate ป่านะ ก็สามารถล้มแทงได้แล้ว มีแค่ของ4ชิ้นนี้นะ ส่วน late game เราเอาไว้แล้ว ออกดาบแดงก็จะแรงแรงกว่าเดิม เนี่ยหายเลยดูดิ โดนกระจายเข้าหน้าแบบแรงมากเลยนะ Hayate สายป่า กระโดดเอาดาวกระจายยัดหน้านี่คือหายเลยอะไม่ต้อง ulti ก็ตายแล้วตรงบาง อันนี้ผมตีสวนนะ หายเลยปั๊บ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 โอ้โห true damage ขึ้น700 700 700 700เห็นไหม แรงนะ เมื่อกี้เดินผ่านเขาเราก็จะตายเหมือนกัน โดนอะไรกันไม่รู้ คีล่าก็โกงนะ ถือเป็นตัวไฟล์หนึ่งตัวที่ผมชอบเล่นมากเลย ดูมันทำอะไรได้หลายอย่างอะทำ damage ก็ได้ มีอมตะก็มีเนี่ย มันรอดไปแล้ว โดนดึงกลับมาก็ยังรอดอีกนะ มี ulti ก็สามารถ การโจมตีกายภาพได้ตั้ง3ครั้งนะ ทีนี้ใครมาล้วงไอริ อันนี้โดดติด แต่ก็ยังได้ค่าอยู่นะ เราคุณนายบิดเข้าไปเลย แทงก็ละลายนะ ถ้าเจอ Hayate บอกเลย ถึกแค่ไหนก็ โดน true damage ก็เท่านั้นนะ มีเกาะเยอะก็เท่านั้น เดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะเอา Dark Slayer นะ เอาหรือเปล่า ยัง ฟาร์มไปก่อนนะ จริง buff ฟ้านี่เราให้ mage ก็ได้นะ แต่ mage เป็นแรดเราก็เลยเอาเองแล้วกัน ถ้า mage เป็นตัวที่มีใช้ mana อะไรเงี้ย เป็นซาต้าอะไรเงี้ย ผมจะให้นะ อันนี้ให้เตะเซน มันเห็นหมดนะ ใครอยู่ใกล้ๆฮีโร่อยู่ใกล้ๆ คือเป็นข้อดีของ Hayate อย่างหนึ่ง ซึ่งตัวอื่นไม่มีนะ ดีมากเลย อันนี้โดดเข้าไปยิง แตก อ้าว เนี่ยเห็นไหม อันนี้เหมือนเขามายืนทับไอ้นี่มั้ง ไอเอลสูจะมายืนวางแท็บไง เอลิก็จะเนียนบ้าน อ้าว อันเนี้ยผมงงมากเลย ทำไมดาวกระจายยิงไปข้างล่างก็ไม่รู้อะ งงกับเกมเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่มีอะไรฮะ แล้วก็เก็บนกไป เล่นเรื่อยๆชิวๆฮะ ยังไง late game แล้วก็สบายแล้ว อีกอย่างเรามียอนด้วย เนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมเอา Dark Slayer คนเดียวนะ ตีไปเลยคนเดียว ผมไม่สนใจเลย ulti ไปเลยปั๊บเนี่ย damage ขึ้น true damage ขึ้น 900 กว่าแล้วนะ 947 นะ ตอนนี้เยอะสุดแล้วนะ คือแค่นี้มันก็แรงมากแล้วนะ เนี่ย true damage เป็นพันเลยฮะ 1,300 โคตรแรง คือเผลอๆไอ้ตัวแบบ assassin จะเข้ามาล้วงแรงๆอะไรเงี้ย ถ้าเข้ามาล้วงแล้วล้วงไม่ได้นะ โดน Hayate สวนตายเองเลยนะ จริงๆ อันนี้ก็ดันนะ ฝั่งเขาตาย3 เราเก็บป้อมไป เกมนี้มันมีช็อตหนึ่ง ซึ่งทุกคนน่าจะได้ดูไฮไลท์ไปตอนต้นเกมแล้ว ผม ulti ทีเดียวหาย3เลย ด้วยความที่วิล่ามัน stun ไปแล้ว ลัมเบอร์ไถไปแล้ว แล้วเอลสูมันก็ไม่มีซีซีด้วย ลำสบายครับผม ถ้ามันไม่เจอซีซีอ่ะ ulti สบายอยู่แล้ว Hayate ลำจนหมดเลยก็ได้ฮะ คีร่าโดนดูคีร่าโดนไปครึ่งหลอดแล้ว แต่ผมจะโดดไปตีมันนะคีร่า โดดไปตีปรับแตก นี่คีธรรมดา 2,000 นี่ใกล้แล้วจังหวะนี้แหละ เนี่ย stun ไปหมดแล้ว stun แก๊กไปแล้วผมก็ลามเลยปั๊บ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 หายหมด3ฮะ true damage ขึ้น1,000 กว่าเรียบร้อยจบครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากเล่นฮายาเตะป่าก็ เอาไว้เป็นแนวทางได้นะครับ ก็ damage เยอะอยู่นะเกมนี้นะ36กับ40นะฮะ ถ้าเข้า teamfight บ่อยมากกว่านี้นะน่าจะได้ damage เยอะกว่านี้นะ กอคิวก็ไป13ตาย1ไม่ได้ช่วยเลยสักตัวเดียว เกมนี้เหมือนแรดจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะ แรดจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะ รายงานแรดหน่อยเอาโดนด้วยก็ไว้เจอกันคลิปหน้า